วันนี้แม่มาหลังบ้าน มาดูน้อยหน่า น้อยหน่าสุกคาต้นเลยค่ะ แล้วก็เก็บกินอย่างนี้ทุกวัน กินสดๆค่ะ ลูกนี้สุกคาต้นค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม มดเต็มเลย น้อยหน่าต้นนี้ข้างในจะเป็นแบบคล้ายๆน้อยหน่าหนังค่ะ เนื้อเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ นี่ค่ะ สุกคาต้น แม่ก็เก็บได้หลายลูกแล้วค่ะ เนี่ยที่เก็บได้วันนี้ หกลูกแล้ว สุกคาต้น ยังมีอีกหลายลูกอยู่ที่สุกคาต้น เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อืม อันนี้ก็สุกเหมือนกัน เมื่อกี้น้องขอหล่อก็มาด้วยนะเมื่อกี้ เอานุ่นน้องขอหล่อ ขอหล่อ ขอหล่อ เออแม่ไปไหนก็ตามน้องขอหล่อนะฮึ เออน้องขอหล่อตามแม่ เดี๋ยวเราเก็บน้อยหนาหมด ลูกสุกแล้วเราก็จะเข้าบ้านค่ะเพื่อนๆ น้อยหนาเราก็มีอยู่หลายต้นค่ะ แต่ว่าต้นนี้มันดก ดกกว่าเขา กินก็อร่อยด้วยนะต้นเนี้ยเดี๋ยวดูลูกนี้ซิว่าสุกไหมลูกนี้ยังไม่สุก ลูกสุกก็น่าจะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวดูลูกนี้ก่อน ดูลูกนี้เหมือนจะสุก โอ้ลูกนี้สุกคาต้น เราไม่ได้ดูเมื่อกี้ นี่ค่ะ เนี่ยด้วยหนาสุกมันจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ จะหลุดง่าย อ้าว น้องคอรอมานอนดูแม่อยู่ตรงนี้เอง เออ <laughs> ได้หนาลูกนั้นสุกคาต้น จนเน่าแล้ว แล้วเราก็จะกลับเข้าบ้านกันค่ะ เก็บน้อยหนาพอแล้วเราก็จะเก็บเข้าบ้านกัน นี่ค่ะน้อยหนาเราก็ได้ ได้หลายลูกเหมือนกัน กี่ลูกกันนับดูก่อน หกลูกเจ็ดลูกค่ะ หกลูกเจ็ดลูก เราก็จะเข้าบ้านแล้วค่ะ เอาลูกค้ามาพอดี ไปขอรอเข้าบ้านเลยลูกเร็ว ขอรอเข้าบ้านมาเร็วมา เร็วๆ ไหนเราขอรอเข้าบ้านเร็วลูกเร็วมา